นัตถิกัมมังสมะพลังแรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ วันนี้จะเล่าถึงเรื่องของเวรกรรมบาปบุญของผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อกุ้งครับ กุ้งนี่เป็นลูกสาวคนเดียว ในบรรดาพี่น้องสี่คนเนี่ยกุ้งเป็นคนสุดท้อง เป็นคนร่าเริงเป็นสุดที่รักของพ่อแม่แล้วก็พี่ๆกุ้งนี่ไม่ได้สวยหยาดเยิ้มหรอกแต่ว่าเป็นคนน่ารัก พ่อแม่ส่งให้ไปอยู่บ้านลุงที่กรุงเทพไปเรียนต่อที่นั่น ลุงน่ารับราชการมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีฐานะร่ำรวย มีลูกชายคนเดียวชื่อมนตรี กุ้งมาอยู่กับลุงกับป้าสะใภ้ที่เป็นครู ป้าสะใภ้ก็ไม่ค่อยชอบกุ้งเพราะกุ้งทำอะไรไม่เป็น วันหยุดกุ้งก็จะอยู่แต่ในห้องถึงเวลาก็ออกมากินข้าว เพราะวันหยุดป้าสะใภ้จะทำกับข้าวกินเอง ลูกผัวจะได้กินพร้อมหน้าพร้อมตากันทุกคนก็ชอบจะได้กินกับข้าวที่อร่อยอร่อย วันธรรมดานี่ป้าจะซื้อกับข้าวมาทุกเย็น มื้อเช้าไม่มีใครกินข้าวนะจะออกไปทำงานกันแต่เช้า ลูกหลานก็ไปเรียนแต่เช้า กุ้งน่ารักมนตรีมากแต่ว่าเธอไม่ได้รักแบบพี่ชาย แต่เธอรักแบบคนรัก มนตรีนั้นหน้าตาดี อายุมากกว่ากุ้ง2 ปี ต่อมามนตรีเรียนจบเข้ารับราชการตามรอยพ่อ แต่ว่ากุ้งยังเรียนอยู่อีก2 ปีก็จะได้รับปริญญา ลุงกลับบ้านค่ำทุกวันป้าก็จะจัดเตรียมอาหารไว้รอ เวลาที่กุ้งเก็บล้างชามจานนี่ป้าจะต้องไปดูแล้วก็ล้างอีกครั้ง เพราะป้าเป็นคนมีระเบียบสะอาดมักจะพูดว่ากุ้งน่ะล้างไม่สะอาดถูบ้านก็ไม่สะอาด กุ้งไม่พอใจก็เลยไม่ทำอะไรทั้งนั้น กินแล้วก็ไม่ล้าง เสื้อผ้าก็จะซักให้มนตรีคนเดียว ยามที่อยู่กันตามลำพังทั้งคู่ก็เหมือนจะสนิทสนมกันมาก มนตรีก็ไม่ย่อย ชอบกอดรัดหยอกล้อเล่นกันถึงเนื้อถึงตัว ทั้งสองมีใจรักต่อกันฉันชู้สาว นานวันเข้ากุ้งก็เริ่มโกหกป้าว่าระยะนี้ต้องกลับบ้านค่ำเพราะว่าต้องไปทำรายงานร่วมกันกับเพื่อน มนตรีก็กลับบ้านค่ำบอกว่าต้องสังสรรค์กับเพื่อนเพราะว่าตนเองก็มีงานมีการทำมีเพื่อนเยอะ ก็ต้องสังสรรค์หลังจากที่เลิกงานบ้างป้าก็ไม่ว่าอะไร เพราะว่ามนตรีก็ยังกลับมากินข้าวบ้านทุกวันกุ้งก็ยังกลับมากินข้าวในเวลาไล่เลี่ยกันเหตุการณ์ก็ปกติ แต่ที่จริงมันไม่ปกติหรอกทั้งคู่แอบไปมีอะไรกัน มนตรีนี่จะไปรับกุ้งที่มหาลัยแล้วพากันไปหาความสุขที่ห้องเช่าแห่งหนึ่ง ที่มนตรีไปเช่าทิ้งไว้ในราคาไม่แพง พอเข้าบ้านทั้งสองก็จะทำตัวเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นกุ้งก็จะนั่งรถเมล์ตามหลังมา ก็ทำอยู่แบบนี้เรื่อยมา ระยะหลังนี่กุ้งลืมกินยาคุมเป็นบางวัน แต่ก็คิดว่าไม่เป็นไร แต่แล้ววันหนึ่งกุ้งก็รู้ตัวว่าตัวท้องก็เลยบอกมนตรี มนตรีก็ตกใจแต่ก็คิดว่ากุ้งเป็นหลานแท้ๆของพ่อ ทุกคนคงจะไม่กีดขวางความรักที่มีต่อกันทั้งสองคน มนตรีก็ปลอบใจกุ้งว่าให้ทำใจเย็นๆไว้ก่อน เพราะว่าท้องยังอ่อนอยู่รออีกไม่กี่วันมนตรีจะบอกเรื่องนี้กับพ่อแม่เอง วันนี้เป็นวันเสาร์ วันนี้ทุกคนอยู่บ้านป้าก็บอกมนตรีว่าวันนี้อย่าไปไหนนะเดี๋ยวเพื่อนป้าจะพาลูกสาวมารู้จักมนตรี เธอเพิ่งจะสอบบรรจุเข้าเป็นครูสวยน่ารักอยากจะให้มนตรีคบหา ลุงก็เห็นดีด้วย กุ้งได้ยินทุกคำที่ป้ากับลุงพูด ก็ร้อนในใจเหลือเกินแต่ก็ต้องนิ่งไว้ พอถึงมื้อเที่ยงเพื่อนป้าก็มาถึง ลูกสาวเพื่อนป้ามีชื่อเล่นๆว่าครีมหน้าตาสวยผิวขาวสวยกว่ากุ้งมาก กุ้งสังเกตเห็นว่ามนตรีนี่ตะลึงมองจนป้าต้องแนะนำอีกครั้งมนตรีถึงได้รู้สึกตัว ทุกคนก็พูดคุยกันอย่างสนุกสนาน คุยกันเสียงดัง มีแต่กุ้งที่ยกมือไหว้เพื่อนป้าแล้วก็ลูกสาวที่มีอายุมากกว่าแล้วก็ต้องนั่งกินข้าวเงียบๆไม่มีใครสนใจกุ้งเลยแม้แต่มนตรี กุ้งกินข้าวยังฝืดคอมากกินเสร็จป้าก็บอกให้มนตรี พาครีมไปเดินเล่นรอบๆบ้าน กุ้งบอกว่าหนูไปด้วยป้าก็ตวาดบอกไม่ต้องไปกลับไปห้องโน่น กุ้งก็จำใจต้องอยู่เงียบๆครีมก็เดินดูนกที่ลุงเลี้ยงไว้ดูดอกไม้ต้นไม้ แล้วก็ไปนั่งชิงช้าหน้าบ้านกับมนตรี ทั้งคู่คุยกันอย่างสนิทสนมเหมือนจะรู้จักกันมานาน กุ้งก็แอบมองตรงหน้าต่าง ใจก็อยากจะออกไปกระชากครีมออกมา เสร็จแล้วกุ้งก็โทรเข้ามือถือมนตรี เมื่อมนตรีเห็นเป็นเบอร์กุ้งก็กดทิ้ง กุ้งก็เลยโทรซ้ำๆมนตรีก็เลยปิดเครื่องหนี ครีมถามว่าใครโทรมาแฟนเหรอ มนตรีก็บอกว่าเพื่อน เพื่อนโทรมาชวนไปกินเหล้าก็เลยขี้เกียจรับ เมื่อทุกคนกลับไปแล้วมนตรีก็โทรหากุ้งว่าทำไมเสียมารยาทจังโทรจิกอยู่ได้ สมัยนั้นมือถือยังเล่นเฟซเล่นไลน์ไม่ได้กุ้งก็ฝากข้อความต่อว่าอย่างยาว เมื่อมนตรีเปิดเครื่องโทรหากุ้งก็รู้ว่ากุ้งหึงหวงอย่างมาก มนตรีก็เลยบอกว่าให้สำรวมหน่อยยังไม่มีอะไรเลยแค่ต้อนรับแขกของแม่ไม่ให้แม่เสียหน้า แต่ที่จริงแล้วนี่มนตรีขอเบอร์ของครีมไว้แล้ว ก่อนนอนมนตรีกับกุ้งจะโทรคุยกันเบาๆในห้องก่อนนอนทุกคืน วันนี้มนตรีบอกว่าจะนอนเร็วหน่อยคุยแค่นี้นะ กุ้งก็ขุ่นเคืองใจเหลือเกินที่มนตรีคุยด้วยแค่ 2-3 คำพักหนึ่งกุ้งก็ลองโทรใหม่ปรากฏว่าสายไม่ว่างนะมนตรีโทรคุยกับครีมจนเที่ยงคืนถึงวางสายนอนพักผ่อน เช้าวันนี้กุ้งหน้าตาหม่นหมองไปเรียนก็ไม่รู้เรื่องโทรไปหามนตรีถามว่าเย็นนี้จะมารับไปห้องเช่าตอนไหน มนตรีบอกว่าวันนี้จะสังสรรค์กับเพื่อนสักหน่อยเดี๋ยววันอื่นค่อยไปรับ ให้กุ้งกลับบ้านก่อน กุ้งก็ปวดร้าวใจยิ่งนักแต่ก็คิดว่าตัวเองท้องแล้วยังไงลุงกับป้าก็ต้องยอมรับ คงจะไม่ใจดำให้มนตรีแต่งงานกับคนอื่น ก็คลายความทุกข์ใจลงไปบ้าง ทางด้านมนตรีก็ไปรับครีมไปทานข้าวแล้วก็ขับรถไปส่งที่บ้าน ทั้งคู่สนิทสนมกันง่ายได้เพราะรู้ว่าผู้ใหญ่เห็นดีเห็นงามด้วย ระยะนี้ มนตรีจะคุยก่อนนอนกับกุ้งน้อยลงบอกว่าง่วง แต่พอกุ้งโทรมาอีกก็รู้ว่าสายไม่ว่าง หลายวันที่มนตรีไม่ได้มารับกุ้ง เมื่อตกเย็นมนตรีก็ไม่กลับมากินข้าวเย็น เป็นแบบนี้มาหลายวัน ป้าก็ไม่บ่น กุ้งก็เลยถามป้าว่าพี่มนตรีไม่กลับมากินข้าวเย็นหลายวันแล้ว ทำไมป้าไม่ดุไม่ว่า ธรรมดาพี่มนตรีไปสังสรรค์กับเพื่อนยังไงก็ต้องกลับมากินข้าวบ้าน ป้าสะใภ้ก็บอกว่าจะไปว่าเขาทำไมในเมื่อมนตรีโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว แล้วมนตรีเขาก็ไปกินข้าวกับแฟน กุ้งนี่หน้าชาเลยถามป้าว่าใครคือแฟนพี่มนตรี ป้าก็บอกว่าครูครีมไงล่ะที่มากินข้าวเมื่อต้นเดือน กุ้งลุกขึ้นจากโต๊ะที่กำลังกินข้าวกับป้ากับลุง กุ้งก็บอกว่า ป้าพี่มนตรีจะมีคนอื่นเป็นแฟนไม่ได้นะ เพราะหนูกำลังมีลูกกับพี่มนตรีกุ้งบอกอย่างนั้น ลุงก็ถามว่าอะไรนะแกพูดอะไรออกมานะกุ้ง หนูกับพี่มนตรีกำลังมีลูกด้วยกันน่ะเรารักกันค่ะ โอ้ย บัดซบเอ้ยมันมีเรื่องเลวๆแบบนี้ได้ยังไง แกกับมนตรีเป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะจะมีลูกด้วยกันได้ยังไงสายเลือดใกล้เคียงกันนี่ลูกออกมาก็ปัญญาอ่อน เวลานั้นมนตรีก็กลับมาพอดี ป้ากับลุงก็สอบถามมนตรี มนตรีก็บอกพลาดไปแล้ว ป้ากับลุงก็บังคับให้กุ้งเอาเด็กออกแล้วก็ให้เลิกกับมนตรี กุ้งไม่ยอมเอาเด็กออก มนตรีก็รับปากกับป้าลุงว่าจะเลิกยุ่งเกี่ยวกับกุ้งจะเริ่มชีวิตใหม่กับครีม กุ้งน้ำตาร่วงถามลุงว่า ลุงคะหนูเป็นหลานลุงนะ ลุงจะไม่ให้พี่มนตรีรับผิดชอบหนูเลยเหรอ ลุงไม่สงสารหนูกับลูกเลยเหรอคะ ฉันไม่น่าจะรับแกมาอยู่ด้วยเลย หลานนะใครๆก็รักแต่แกทำงามหน้ากันแบบนี้แล้วจะให้ใช้ชีวิตด้วยกันได้ยังไง มีลูกด้วยกันออกมาก็ไม่รู้ว่าจะสมประกอบหรือเปล่า อย่าเสี่ยงเลยพรุ่งนี้ไปเอาออกเดี๋ยวลุงให้แก2 ล้านกลับไปหาพ่อแม่ก่อนเรื่องเรียนจะว่ายังไงค่อยว่ากันอีกที เอาเงินไปหาที่พักใหม่แล้วเก็บไว้เป็นทุนเลี้ยงตัวต่อไปป้าก็บอกว่าพี่จะให้อะไรมันมากขนาดนั้น เงินเก็บเราก็มีไม่กี่ล้านนะให้มันไปเถอะกุ้งมันก็หลาน คืนนั้นกุ้งไม่ได้หลับได้นอนเดินไปเดินมาร้องไห้ทั้งคืน ไปเคาะประตูห้องมนตรีเสียงดัง มนตรีเปิดออกมา ก็อดสงสารกุ้งไม่ได้กุ้งก็โผล่เข้ากอดมนตรีแล้วร้องไห้ สักพักกุ้งก็วิ่งไปหลบอยู่มุมห้องทำท่าหวาดกลัว บอกว่าไม่ไปไม่ไปทำแท้งนะกุ้งรักลูกกุ้งไม่ไป มนตรีเดินเข้าไปจะจับร่างกุ้งให้หายกลัว แต่กุ้งกลับทำเหมือนจำมนตรีไม่ได้ ป้ากับลุงตื่นมาดู ลุงก็บอกว่าพรุ่งนี้ต้องไปบอกพ่อกับแม่กุ้งให้รู้เรื่อง กุ้งเดินออกจากห้องมนตรีก็หยิบข้าวของขว้างปากระจัดกระจาย เธอเสียสติไปแล้ว มนตรีต้องจับตัว ลากเข้าห้องมนตรีต้องคอยเฝ้าทั้งคืนกุ้งร้องโหยหวนดึงผมตัวเอง หลุดมาเป็นกระจุกกระจุก มนตรีสงสารต้องเอาผ้ามามัดมือไว้ รุ่งเช้าลุงก็ขับรถมาบอกเรื่องราวให้ทางบ้านกุ้งรู้ แต่ว่าช่วงนี้พ่อกุ้งไม่ค่อยสบาย พอได้ยินเรื่องราวก็ช็อกเส้นเลือดในสมองแตกถึงแก่ความตาย ลุงก็เสียใจมากคิดว่าจะกลับไปบอกมนตรีว่าให้อยู่กับกุ้งไม่ว่าลูกในท้องจะเป็นยังไงก็ให้เอาไว้ เพราะสงสารน้องชาย กะจะไปบอก กลับกลายเป็นว่าต้องไปช่วยงานศพน้องชาย แม่ของกุ้งก็เสียใจมากสองเรื่องมาประทะกัน เพียงแต่ยังไม่รู้ว่ากุ้งนั้นเสียสติไปแล้ว ลุงคิดว่ากุ้งคงจะเสียใจเฉยๆก็พยายามบอกกุ้งว่าลุงกับป้าจะไม่พรากมนตรีไปจากกุ้งแล้ว ตอนนี้ให้กุ้งกลับบ้านไปงานศพพ่อก่อนแต่ปรากฏว่ากุ้งไม่รับรู้อะไรทั้งสิ้น จนมนตรีต้องโทรเรียกรถพยาบาลบ้ามารับตัวไปรักษา ลุงได้ไปช่วยงานศพพ่อกุ้งแล้วก็บอกว่ากุ้งไม่ค่อยสบาย อยู่โรงพยาบาลก็เลยยังไม่ได้มางานศพ ลุงแอบคุยกับพี่ชายของกุ้ง ว่าเรื่องราวเป็นยังไง พี่ชายคนโตกับพี่สะใภ้ก็ขับรถไปดูกุ้งที่โรงพยาบาล ก็เห็นว่ากุ้งสงบลงมากแต่ว่าจำใครไม่ได้ พี่ชายก็เลยตัดสินใจพากุ้งไปทำแท้ง ให้พี่สะใภ้คอยดูแลกุ้ง กุ้งก็ไม่ได้ขัดขืนอะไร เธอเหม่อลอยพอทำแท้งเสร็จมนตรีกับพี่ของกุ้งก็พากุ้งมางานศพ พอวันเผากุ้งก็นั่งเฉยทุกคนในงานก็คิดว่ากุ้งเสียใจที่พ่อตาย แม้แต่แม่ก็ยังไม่รู้ว่ากุ้งเป็นบ้า มนตรีประคองกุ้งไปวางดอกไม้จันทน์ให้พ่อ เมื่อเสร็จงานแม่ถึงได้รู้ว่ากุ้งบ้าต้องรักษาตัวต่อเนื่อง ลุงได้มอบเงิน2 ล้านให้แม่กุ้งไว้ใช้ในการดูแลกุ้ง แม่ก็รับไว้ทั้งน้ำตา พวกพี่ชายก็ตาโต ในสมัยนั้นเนี่ยเงินขนาดนี้เนี่ยมันเยอะสำหรับเงิน2 ล้านเนี่ย เพราะว่าบ้านกุ้งนี่ไม่ได้รวย พ่อทำงานรถไฟพวกพี่ชายก็เรียนไม่สูง เพราะว่าเงินไม่พอที่จะส่งเสียถึงจะมีสวัสดิการของรัฐแต่พวกพี่ชายกุ้งก็หัวไม่ค่อยดี ก็เลยออกมาขับรถบ้างค้าขายบ้างอีกคนเป็นพนักงานเวรเปลที่โรงพยาบาลใกล้บ้าน ส่วนกุ้งนั้นเป็นเด็กฉลาดจึงเป็นความหวังของพ่อแม่ แต่เมื่อเกิดเรื่องแบบนี้ก็ทำให้พ่อกุ้งต้องตาย กุ้งก็เหมือนตายทั้งเป็นแม่ก็ต้องเสียใจ ปัจจุบันเงิน2 ล้านหมดแล้วเพราะว่าพวกพี่ๆขอไปทำทุน เหลือนิดหน่อยไว้ให้แม่ใช้ เรื่องผ่านมาหลายปี มีแต่เบี้ยคนชราของแม่ที่ซื้อข้าวสารหุงประทังชีวิต พี่ชายที่เอาเงินไปบางคนก็ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต คนโตก็เป็นอัมพฤกษ์คนที่สามก็ตกน้ำตาย เพราะไปช็อตปลาในวันหยุดลื่นตกน้ำไฟดูดตาย ที่บ้านกุ้งนี่ไม่มีใครให้พึ่งพา นานๆพี่สะใภ้ก็จะเอาแกงมาให้ ลุงก็ตายไปนานแล้ว มนตรีแต่งงานกับครูครีมไม่นานก็เป็นมะเร็งในสมองตาย ทุกวันนี้คุณพัชยาภาผู้เล่าเรื่องนี้ ยังเห็นกุ้งเล่นตุ๊กตาผู้หญิงตัวเก่าๆอุ้มโอเหมือนกับลูก ผมเผ้ารุงรัง คุณพัชยาภายังแบ่งปันของกินให้ทุกครั้งที่ผ่านบ้านของกุ้งครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นแถวมหาชัยหลายปีมาแล้วครับ มีผู้หญิงคนหนึ่งชื่ออุมาวสี เธอเป็นสาวคนหนึ่งซึ่งไม่ได้มีอะไรวิเศษวิโสไปฝ่าหญิงใดหรอก นอกจากชื่อเพราะ ที่บ้านเลี้ยงกุ้งแต่ขาดทุนอุมาวสีก็เลยขอไปทำงานที่โรงงานแช่แข็งอาหารทะเลแห่งหนึ่ง ก็นั่งรถสองแถวที่โรงงานรับส่งสมัยนั้นค่าแรงยังไม่ถึง100รวมโอด้วยก็จะได้อยู่ที่125 บาทก็จัดว่าพอๆกับค่าแรงขั้นต่ำนั่นแหละ คนที่หมู่บ้านในตำบลที่อุมาวสีอยู่มาทำงานโรงงานนี้กันหลายสิบคน อุมาวสีในตอนนั้นอายุ21ปีเป็นลูกคนโตมีน้องชายอีกคน น้องชายก็ไม่ได้ร่ำเรียนต่อ จบแค่ป.7 ก็ออกมาช่วยพี่ช่วยพ่อทำวังกุ้ง แต่ว่าปีนี้ขาดทุนย่อยยับมีที่อยู่5 ไร่ก็ติดหนี้ธนาคาร น้องชายอายุ19ก็ได้มาทำงานโรงงานเดียวกับอุมาวสีด้วยเพื่อช่วยค่าใช้จ่ายในครอบครัว อุมาวสีไม่ได้สะสวยอะไรแต่พ่อแม่ตั้งชื่อซะ ไพเราะเพราะพริ้งยาวเหยียดนะก็คือฟังแต่ชื่อก็คิดว่างามเลิศ คนอื่นเขาจะเรียกชื่อเล่นสั้นๆ แต่อุมาวสีนี่ไม่มีชื่อเล่น พ่อแม่จะเรียกซะเต็มยศ น้องชายอุมาวสีก็เช่นเดียวกันไม่มีชื่อเล่นนะชื่อนายอนุชา อุมาวสีนี่มีนิสัยเย่อหยิ่งก็เลยไม่ค่อยพูดกับใคร จะสนิทกับเพื่อนที่อยู่ใกล้กันแค่ 2-3 คนเวลาพักเที่ยง อนุชาน้องชายก็จะไปนั่งกินข้าวกับเพื่อนๆเอาข้าวใส่ปิ่นโตมากิน ส่วนอุมาวสีจะนั่งกินคนเดียวไม่รวมกับใคร วันเงินออกถึงจะไปกินก๋วยเตี๋ยวหวานเย็นหน้าโรงงานสักครั้งหนึ่ง สมัยนั้นโรงงานนี้ยังไม่มีโรงอาหารยังไม่มีร้านอาหารมาขายเหมือนกับตอนนี้ นายสุทนนี่เป็นหัวหน้าแผนกที่อุมาวสีทำอยู่ สุทนมีหน้าที่คอยคุมคอยเดินดูตลอดให้พนักงานเรียงหมึกใส่ถาดเพื่อจะส่งเข้าห้องเย็น นายสุทนมีเมียแล้วชื่อนางกบอยู่อีกแผนกหนึ่งที่จะเป็นแผนกแกะกุ้ง ตอนเย็นก็จะกลับบ้านพร้อมกันแต่ว่าคนละคันกับอุมาวสี ความเย่อหยิ่งของอุมาวสีนี่รู้กันทั้งแผนก พวกผู้ชายก็บอกว่ายิงแบบเนี้ย ถ้าได้เป็นเมียจะทิ้งให้น้ำตาร่วงเชียว สุทนก็รู้สึกหมั่นไส้อยู่ไม่ใช่น้อยคิดว่าถ้าไม่มีเมียจะหลอกฟันแล้วทิ้งซะ เวลาที่นายสุทนสอนว่าจะต้องเรียงหมึกยังไงอุมาวสีก็ทำเป็นยืนคอแข็งไม่กล่าวขอบคุณสักคำสุทนก็ไม่อยากจะพูดด้วยไม่อยากจะสอนกะว่าครบ3 เดือนจะไม่ให้ผ่านงาน จะเขียนรายงานขึ้นไปเสนอฝ่ายบุคคลว่าใครผ่านหรือไม่ผ่านงาน อยู่มาวันหนึ่งอยู่ๆอุมาวสีขอเข้าห้องน้ำ วันนั้นแม่บ้านจะต้องเทคลอรีนลงในอ่างให้พนักงานเดินผ่านฆ่าเชื้อเธอเป็นแม่บ้านคนใหม่ ก็เผลอใส่คลอรีนมากไปหน่อย อุมาวสีเดินผ่านออกไปก็รู้สึกฉุนมากกลิ่นมันแรงกว่าทุกวัน ตอนที่เข้างานตอนเช้าเนี่ยยังเหม็นน้อยกว่านี้มาก พอเดินเข้ามาในที่ทำงานก็ทำให้อุมาวสีล้มลง เหมือนกับจะเป็นลมสุทนและทุกคนเห็นก็ตกใจสุทนก็รีบวิ่งไปอุ้มอุมาวสีเข้าห้องพยาบาล ที่โรงงานให้นอนพัก นะแล้วก็ต้องถอดเอี้ยมกับรองเท้าออก สุทนก็ช่วยเต็มที่หายาแก้เวียนหัวให้กิน เอายาดมมาให้ดมแล้วก็เฝ้าดูอาการอย่างใกล้ชิดเป็นชั่วโมง ช่วงนั้นพยาบาลประจำโรงงานยังไม่มีถ้าใครป่วยกระทันหันหัวหน้างานก็จะให้มานอนพักที่ห้องนี้ ปฐมพยาบาลเบื้องต้นไปก่อนจนกว่าจะดีขึ้น ถ้าอาการแย่ก็จะมีคนพาส่งโรงพยาบาล อุมาวสีที่ไม่เคยโดนมือชายก็รู้สึกหวั่นไหวเขินอายอยู่ไม่ใช่น้อย นายสุทนเพิ่งเห็นว่าอุมาวสีมีผิวขาวนิ้วมือเรียวงามนิ้วเท้าหลังเท้าดูขาวสะอาดกว่านางกบเมียของตัวมาก เนื้อตัวของอุมาวสีก็นุ่มนวลเวลาที่ตนอุ้ม ก็ทำให้สุทนในจิตใจปั่นป่วนนึกชอบอุมาวสีสาวที่หน้างออยู่ตลอด อุมาวสียิ้มให้แล้วก็ยกมือไหว้และเป็นครั้งแรกที่สุทนเห็นรอยยิ้มของอุมาวสี ก็รู้สึกว่าเธอก็มีความรู้สึกว่าก็น่ารักดี ตั้งแต่วันนั้นอุมาวสีก็จะยกมือไหว้สุทนทุกเช้าแล้วก็ยิ้มให้ ต่อมาทั้งสองก็มีใจให้กัน ทั้งที่อุมาวสีก็รู้ว่าสุทนมีเมียแล้ว สุทนเนี่ยแอบส่งจดหมายให้อุมาวสีเวลาที่ไปยืนข้างๆทำท่าคุมงาน เสร็จแล้วก็แอบยัดใส่มืออุมาวสีตอนใกล้เที่ยง โดยที่คนงานอื่นไม่ได้สังเกตเพราะตั้งหน้าตั้งตาเรียงหมึกกันอยู่ อุมาวสีก็มีใจให้ถึงไม่มีโอกาสส่งจดหมายให้แต่เวลาที่อุมาวสีเดินไปห้องน้ำนายสุทนก็แกล้งเดินทำทีว่าไปห้องน้ำผู้ชาย แต่ดักเจอตรงทางเดินแล้วก็ได้พูดกันสองสามคำ ก็นัดแนะอุมาวสีให้ไปเจอกันที่ตลาดในวันอาทิตย์ตอน 10 โมงเช้า อุมาวสีก็พยักหน้าและรับคำทั้งสองก็แอบติดต่อกันเงียบๆไม่มีใครรู้อยู่ต่อหน้าคนอื่นก็ทำเป็นไม่สนใจกันแต่ว่าแอบนัดเจอกันแทบทุกอาทิตย์ นายสุทนก็บอกกับเมียว่าอยู่บ้านทำงานบ้านแล้วก็คอยดูลูกวัย2 ขวบไปนะ เดี๋ยวเรื่องกับข้าวตัวจะเป็นคนซื้อให้เองในวันอาทิตย์ นางกบก็รู้สึกปลื้มใจที่ผัวเอาอกเอาใจ กบเคยบอกอยากจะไปซื้อของเองมั่งสุทนก็บอกว่าระยะเนี้ยดูลูกในวันหยุดเถอะ ให้แต่ยายตาดูให้แกก็คงจะเหนื่อยเราเป็นแม่ก็ต้องดูเองมั่ง ส่วนอุมาวสีนี่ออกจากบ้านทุกอาทิตย์ แม่ก็บ่นว่าจะไปอะไรนักหนาไปตลาดทำไมทุกอาทิตย์ อุมาวสีก็บอกว่าหนูทำงานเหนื่อยไม่เห็นเดือนเห็นตะวันตั้งแต่เช้ายันมืด เหมือนติดคุกให้หนูออกไปดูอะไรบ้างเถอะ แม่ก็บอกว่า น้องแกเจ้าอนุชามันเป็นผู้ชายไม่เห็นมันจะอยากเที่ยว อยู่บ้านถ้าไม่ได้ช่วยงานพ่อมันก็นอนพักเงินทองก็ให้แม่หมด อุมาวสีก็ว่าก็เรื่องของมันนี่หนูก็ไม่ได้ใช้เงินมากมายแค่ค่ารถไปกลับ6 บาทซื้อของกินก็ไม่เกิน100เสร็จแล้วต่อมาสุทนกับอุมาวสีก็ลักลอบได้เสียกัน หลายเดือน แต่ความลับไม่มีในโลกวันหนึ่งเพื่อนที่ทำงานโรงงานเดียวกันแล้วก็อยู่บ้านใกล้กันนางกบ ไปเจออุมาวสีกับสุทนเนี่ยเดินควงกันขึ้นรถ3 ล้อเครื่องเลี้ยวไปทางที่มีโรงแรม หล่อนก็รีบกลับมาบอกกับนางกบแล้วก็บอกให้นางกบเก็บอาการไว้ก่อนรอดูพฤติกรรมของสุทนกับอุมาวสีก่อนว่าจะเป็นอย่างไร เมื่อมั่นใจแล้วค่อยฉีกหน้าอุมาวสีที่โรงงานแต่ต้องนอกโรงงานนะ เอาที่จอดรถหน้าโรงงานก็ได้ขากลับคนเยอะดี ถ้าทะเลาะกันในโรงงานจะถูกไล่ออกทั้งคู่นางกบนี่เร่าร้อนในใจเหลือเกินแต่ก็พยายามอดกลั้นไว้ตามที่เพื่อนบอก ด้านอุมาวสีก็บอกกับสุทนว่าเราหนีไปอยู่ด้วยกันเถอะพี่ ตอนนี้หนูคิดว่าหนูท้องแล้วนายสุทนก็ตกใจ ท้องเหรอแบบนี้ก็ต้องกินยาหรือว่าทำยังไงก็ได้ให้เด็กมันออกมา พี่ยังไม่พร้อม อุมาวสีก็บอกพี่พูดแบบนี้ได้ไงอ่ะ นี่ลูกเรานะไหนพี่บอกเบื่อเมียที่บ้านแล้วอ่ะแล้วพี่ก็รักหนูแล้วแล้วทำไมพี่ไม่เลิกกับเมีย สุทนก็บอกว่าเมียพี่เขาไม่ได้ทำอะไรไม่ดีนี่พี่ทิ้งเขากับลูกไม่ลงหรอกอุมาวสีก็น้ำตาคลอทีเดียว แต่พี่ทิ้งหนูได้ใช่ไหมอ่ะ คิดที่จะฆ่าลูกของเราได้ลงคอ สุทนก็บอกว่าไม่ใช่อย่างนั้นเดี๋ยวขอเวลาพี่สักนิดได้ไหมพี่นะพูดได้อะสิว่าขอเวลาแต่ว่าท้องมันจะโตขึ้นเรื่อยๆนะพี่ เอาเถอะนะช่วงนี้เราห่างกันสักระยะหนึ่ง เดี๋ยวพี่จะจัดการให้พี่ไม่ทิ้งหรอกพี่จะค่อยๆหาทางออก นายสุทนพูดไปอย่างนั้นทั้งที่มืดแปดด้าน อุมาวสีไม่ใช่คนโง่พอสุทนพูดแบบนั้นก็แสดงว่าสุทนเห็นเธอเป็นแค่ของเล่น เมื่อแยกย้ายกันอุมาวสีก็ไปนั่งอยู่ท่าน้ำหน้าตลาด มองเรือจ้างที่แล่นรับคนข้ามฟากเห็นหลายคนเขาจูงลูกขึ้นจากเรือมาหาซื้อของในตลาด อุมาวสีก็คิดว่าตัวเองคงจะไม่มีโอกาสมีชีวิตครอบครัวที่มีความสุขได้แบบนี้ เสร็จแล้วเธอก็เดินมาที่ท่ารถมาขึ้นรถกลับบ้านด้วยอาการเศร้าหมอง ส่วนทางด้านนายสุทนก็ซื้อของแค่อย่างสองอย่างไม่มีกระจิตกระใจจะทำอะไรจิตใจกำลังสับสน พอกลับมานางกบก็นั่งรอถามว่าทำไมได้ของมาแค่นี้ไปมาตั้งนาน สุทนก็พูดแบบหัวเสีย มันก็ได้แค่นี้แหละอ้าวนี่เงินทอน เดี๋ยวอาทิตย์หน้าไปซื้อเองก็แล้วกัน อุมาวสีเขียนจดหมายระบายทุกสิ่งทุกอย่างลงในกระดาษในความผิดพลาดของตัวเอง ที่ยอมเสียตัวให้ผู้ชายง่ายๆโดยไม่ได้อะไรพอท้องเขาก็ไม่ต้องการลูกในท้องตัว ต้องอับอายถ้าหากว่าท้องโตขึ้นมาแล้วหาพ่อไม่ได้ เธอไม่เคยชายตามองผู้ชายคนไหนและบัดนี้เธอกลับแอบมีอะไรกับผัวชาวบ้าน เธอเขียนขอโทษพ่อแม่บอกลาน้อง เสร็จแล้ว อุมาวสีก็ผูกคอตายกับขื่อบ้านในคืนนั้น พ่อแม่รู้ก็ใกล้ฟ้าสางแล้วแม่ลุกหุงข้าวอนุชาน้องชายจะอาบน้ำไปทำงาน พ่อออกไปวังกุ้ง ทุกคนช็อกกับภาพที่เห็นไม่รู้สาเหตุการตายของอุมาวสี จนกระทั่งพ่อได้สติบอกแม่ให้ลองไปดูในห้องสิว่าอุมาวสีได้เขียนสั่งลาอะไรไว้บ้าง พ่อกับอนุชาก็ช่วยกันนำร่างอุมาวสีลงมา รถโรงงานมาบีบแตรรออยู่ประมาณ5 นาที เมื่อไม่มีใครออกมาขึ้นรถก็ออกรถไปโดยที่ไม่มีใครรู้ ว่าสองพี่น้องทำไมถึงหยุดงานในวันนี้ เมื่อเตรียมจัดงานศพชาวบ้านก็รู้แค่อุมาวสีผูกคอตายโดยไม่รู้ต้นสายปลายเหตุ อนุชาน้องชายนี่แค้นนายสุทนมาก เมื่อนำศพพี่สาวไปวัดรอรดน้ำศพตอนบ่ายๆก็รอญาติมา อนุชาก็ขึ้นรถมาโรงงานให้ทันเที่ยงก็ขอยามเข้าไปบอกจะมาลางาน ยามก็อนุญาตเพราะเห็นว่าเป็นคนงานที่นี่ เมื่ออนุชาเห็นสุทนเตรียมจะกินข้าวกับเมียแล้วก็เพื่อน อนุชาก็พูดว่าไอ้ทน พี่กูผูกคอตายแล้วมึงมันเลวมึงทำผู้หญิงท้องแล้วไม่รับมึงมีเมียแล้วมึงก็ยังแอบไปมีอะไรกับพี่กู พนักงานได้ยินกันทั่ว นายสุทนก็ปฏิเสธบอกกูไม่รู้เรื่องมึงพูดอะไรอนุชาก็ต่อยเปรี้ยงเข้าปากสุทน ที่ลุกขึ้นยืนทั้งคู่ก็เลยต่อสู้กัน จนหลายคนต้องห้ามกันยามก็รีบดึงอนุชาให้ออกไปนอกโรงงาน เหตุการณ์นี้สุทนถูกไล่ออกจากงาน นางกบนี่ช้ำใจมาก ไม่โทษอุมาวสีฝ่ายเดียว นายสุทนจะต้องมีใจด้วยก็ทนที่จะอยู่กับนายสุทนไม่ได้ก็ขอเลิกสุทนก็เลยบอกว่าจะไม่เลิกกับกบหรอก แต่จะไปทำงานที่อื่นสักพักแล้วจะกลับมา แต่ 3-4 ปีแล้วสุทนก็ไม่ได้กลับมา นางกบก็เลยมีผัวใหม่ อุมาวสีก็เหลือแต่ชื่อให้หลายคนจดจำไม่คิดว่าผู้หญิงที่เย่อหยิ่งจะทำตัวแบบนี้ แม้ว่าร่างกายจะเป็นเถ้าธุลีไปหมดแล้วแต่อนุชาน้องชายก็ไม่เคยลืมเรื่องของพี่สาว แล้วก็เมื่อเขามีลูกมีเต้าเขาได้สอนลูกสาวของตัวให้อยู่ในศีลในธรรมอย่าทำแบบป้าชีวิตจะต้องหม่นหมองมีแต่จะต้องเสียใจแบบป้าอุมาวสีครับ